วัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาน้องสิงโตหลานรักของผมสวดมนต์ก่อนนอนนะครับ
Okay.
นะบทสวดก็จะมีนะครับอิติปิโสนะครับ แล้วก็บูชาพระรัตนตรัยนะครับ แล้วก็ชินบัญชรนะครับผม เริ่มต้นก่อนเลยนะครับ ตั้งนะโมสามจบนะสิงโต โอเคไหม
โอเคครับ
โอเค Namo tassa
bhagavato
arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. กราบลงหนึ่งท่อง โอเค มาท่อง พูดตามมาดิวนะ เสียงดังๆ นะครับ
ครับ
โอเค Arahaṃ sammā
Arahaṃ sammā
sambuddho bhagavā.
Sambuddho bhagavā.
Buddhaṃ bhagavantaṃ
Buddhaṃ bhagavantaṃ
abhivādemi.
Abhivādemi.
ครับ Svākkhāto
Svākkhāto
bhagavatā dhammo dhammaṃ dhammaṃ
dhammaṃ
namassāmi. ครับผม Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. โอเค แล้วก็อิติปิโสอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ
โอเค เหยียบมาอีก ให้กล้องเห็นด้วย นั่งลง Itipi so bhagavā
Itipi so bhagavā
arahaṃ sammā
Arahaṃ sammā
sambuddho
Sambuddho
bhagavā
bhagavā
buddhaṃ
buddhaṃ
bhagavantaṃ
bhagavantaṃ abhivādemi.
Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno. เอาใหม่ <laughs> ดิวท่องผิดนะครับ เอาต่อไปนะครับ คาถาอิติปิโสนะครับผม โอเคไหม
โอเค
โอเค Itipi so bhagavā
Itipi so bhagavā
arahaṃ sammā
Arahaṃ sammā
sambuddho
sambuddho
vijjā
vijjā
caraṇasampanno
caraṇasampanno
sugato
sugato
lokavidū
lokavidū
anuttaro
anuttaro
purisadamma อ้าว ไอซะงั้น อ่ะ purisadamma
Purisadamma
masā
Masā
lādisattha
Lādisattha
thā devamanussā
Thā devamanussā
sānaṃ
Sānaṃ
buddho
Buddho
bhagavā
bhagavā
ti.
Ti.
โอเคครับ โอเค บทสุดท้าย อีกสุดท้ายแล้วสิงโต สุดท้ายนะ สุดท้าย คาถาชินบัญชร
คาถาชินบัญชร
นะโมตัสสะท่องพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ต้องตามบดิวนะ
นะโมสามจบแล้ว
โอเคจบละ ปุตตะกาโม
ปุตตะกาโม
ละเพปุตตัง
นะเพปุตตัง
ธนกาโม
ทะละกาโม
ละเพทะนัง
พระเพทานัง
อัตถิกาเย
อธิกาเย
ยายะ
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 เถวะนัง
เทวะนัง
ปิยตังสุตตะ
ปิยะนังฟุตตะ
วา
วา
อิติปิโสภควา
อิติปิโสภควา
ยะมะราชาโน
ละมะละชาโน
ยะมะราชาโน
มะละชาโน
ยะอ่ะ ยะ
ยะ
มะ
มะ
ราชา
มะ ละ ยาชาโน
โอเค ท้าวเวสสุวรรณโน
ทะเวทุสุบันโน
มะละนัง
มะละนัง
สุขัง
สุขัง
อะระหังสุขโต
อะระหังสุขันโต
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
สาธุกราบ
ทุ
เราพูดตามบาดิว พูดตามบาดิว นั่งลง ขอให้
ขอให้
คาถาชินบัญชรที่สิงโตได้สวด คาถาชินบัญชร
คาถาชินบัญชรที่สิงโตได้สวด
ขอให้ปกปักรักษาสิงโต
ขอให้ปกปักรักษาสิงโต
แคล้วคลาดปลอดภัย
แคล้วคลาดปลอดภัย
มีเจอแต่สิ่งดีๆ
มีเจอแต่สิ่งดีๆ
ด้วยเถิดสาธุ
เถิดว่า
โอเค กราบลง3ครั้ง 1 2 3 โอเค จบภารกิจของเราคุยกับกล้อง คุยกับกล้อง พี่ๆเขาดูอยู่นะ โอเคฮะ สำหรับวันนี้ก็พาน้องสิงโตสวดมนต์เป็นที่เรียบร้อย น้องๆหนูๆคนไหน นะครับผม อยากสวดมนต์ สวดตามพี่สิงโตได้เลยนะครับ เป็นสิ่งที่ดีไหมสิงโต
ดีมาก
โอเค สิงโตจะทำทุกวันใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค สำหรับวันนี้ ใครชอบคลิปนี้ฝากก
กด ไลค์กดแชร์
ด แชร์ กด
กด subscribe
ออกให้
ให้สิงโตด้วยครับ
โอเคครับ วันนี้นะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปิดกล้อง บ๊ายบาย ปิดกล้อง เดี๋ยว เดี๋ยวนะ บ๊ายบาย กล้องอยู่ตรงนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย